Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะตามอาติมนะครับ ไปเก็บฝ้าย อยู่หลังกลุ่มทอผ้านะครับ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโพเมืองนะครับ ตอนนี้อาติมกำลังมาแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปเก็บตรงไหนบ้างครับวันนี้
เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราเดินตามอาติมไปเลยนะครับ
ค่ะ ฝ้ายกำลัง ดอก เยอะเลยกำลังบานเลยมันโดนแดด
นี่
เยอะนะมันออกดอกเยอะเลยสวย
เนี่ยครับฝ้ายเต็มเลยนะครับสีขาวเต็มเลย
แต่ฝ้ายเต็มเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับ
ดอกใหญ่เลย
โอ้
บานเต็มเลยค่ะนี่แมลงก็เต็ม
นะครับ เป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ
อินทรีย์มีแมลงด้วย
ฝ้ายนี่ขาวสวยเลยนะครับ
ค่ะ ขาวสวยดอกใหญ่
แล้วก็เริ่มเก็บแล้วนะครับวันนี้
เริ่มเก็บแล้วนะคะทีนี้
<laughs> โอ้เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งหน่อยครับ
อีกที่ละคะอ้าว
เต็ม เท่ากับฝ่ามือเลยนะครับ
เขาฝ่ามือดอกใหญ่เลย
<laughs> วางใส่ฝ่ามือได้เลยลองโอ
ได้เลยค่ะนี่
้ นะครับนี่ครับ
มีแต่ใหญ่ๆเลยนี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆค่ะ
ครับผม
มีแต่ใหญ่ๆเลยค่ะ เก็บได้เลย
โอ้สวยมากเลยนะครับอันนี้จะเป็นสีขาว
สีขาว
สีขาวนะครับ
ดอกใหญ่
ใหญ่มากเลย
ของอินทรีย์ไม่ได้นั่นเลย
<laughs> ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ดูต้นหนึ่งนะครับจะเป็นโลแล้วนะครับต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งออกได้เยอะเลยค่ะ
เก็บได้เรื่อยๆ
2 วันเก็บที เพราะว่าโดนแดดแล้วก็จะแตกออกมาเยอะดอกใหญ่
ครับ ยิ่งโดนแดดยิ่ง
ยิ่งโดนแดดยิ่ง
ดอกยิ่งใหญ่
ดอกยิ่งใหญ่
เก็บให้หมดเลย
เก็บให้หมดเลยเนาะ
ดูครับ ใหญ่มาก
ใหญ่เลยใหญ่มากเลย
<laughs> ฝ้ายที่นี่เราจะมีอยู่สองสีนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาว
สีขาวแล้วก็จะมีสีน้ำตาล
สีขาวก่อน สีน้ำตาลหรือสีตุ่นนะฝ้ายกระตุ่น
ฝ้ายตุ่น
นะครับ ภาษาท้องถิ่นฝ้ายกระตุ่น
ฝ้ายกระตุน ดอกใหญ่
นี่เก็บแป๊บเดียวนะครับเนี่ย
แป๊บเดียวได้แล้วนี่แต่ละต้นเนี่ย
ดูดอกนะครับ ดอกฝ้ายครับ อันนี้ก็จะเป็น
นี่ดอกฝ้ายเลย มันจะออกเป็นสองสีค่ะ เป็นดอกสี
ขาวด้วย
ขาวด้วยสีแดง
สีชมพู
สีชมพูด้วยแต่ว่าเป็นดอกฝ้ายมันจะออกมาเป็นสีขาว
ครับ
ถึงจะเป็นคนละสีแต่ออกมาเป็นสีขาว
อ๋อฝั่งนี้ก็มีนะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยวไปดูฝั่ง นี้เป็นสีน้ำตาลนี่ค่ะฝั่งนี้เป็นดอกสีน้ำตาลสวยนี่
สีน้ำตาล
นี่ก็เป็นออกดอกสีน้ำตาล
อ๋อ
สีน้ำตาลนี่ค่ะดอกใหญ่
ดอกใหญ่นะครับเนี่ยดอกใหญ่เลยนะครับ โอ
สีน้ำตาล
้ โห
ดอกใหญ่สีน้ำตาลก็ออกดอกใหญ่
อย่างนิ่มเลยนะครับ
แบบนิ่มๆเลยเนี่ย เป็นดอกใหญ่เลย
ครับ
แต่ดอกใหญ่อยู่แต่ไม่สู้สีขาวพันนี้ สีขาวจะดอกใหญ่กว่า
เพราะว่า เส้นสีน้ำตาลนะครับเขาจะเส้นใยจะสั้นนะครับ แล้วก็สีขาวเส้นใยเขาจะยาวก็เลยแบบ อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ความนุ่มเนี่ยรับประกันนะครับ นุ่มมากนะครับ เป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วนะครับ มีแค่ต้นเดียวเหรอครับ
ทางโน้นก็มี ทางโน้นก็มี
<laughs> เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ มีอีกนะครับยังมีเยอะนะครับ
ไปดูมีอีก
ตรงนี้เป็นที่ตากฝ้ายนะครับ เวลาเก็บเสร็จแล้วก็จะมาตากตรงนี้นะครับ
ตากมาคัดแยกออก
คัดแยกดอก
เอามาตาก
อันนี้ก็จะเป็นสวนด้านหลัง
ส่วนด้านหลังนี้
นะครับ มองเห็นไหมครับ เป็นสีขาวเลยนะครับ ยังเต็มอยู่ครับ วันนี้อากาศเช้าๆอากาศยังดีนะครับ ตอนนี้ 7 โมงเช้า แดดกำลัง อบอุ่น ครับ
ดอกขาวเต็มเลยค่ะ
เนี่ยฮะ
นี่ค่ะ จะเป็นดอกขาว ดอกขาวนี่จะหนากว่าดอกสีน้ำตาล
เนี่ยนะครับ ใหญ่ๆเลย โอ
ดอกใหญ่เลย
้ ดูดอกนี้นะครับ
ดูดอกนี้ยิ่งใหญ่เลยอันนี้ยิ่งสวยเลย
<laughs> อื
อุ้ยขาวเลยอันนี้
ม ขอดูหน่อยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ สวยเลย นี่ยังเก็บไม่ได้พรุ่งนี้ถึงจะเก็บได้นี่
ถ้าอย่างนี้คือ ยังต้องการแสงแดดอีกนะครับยังเก็บไม่ได้
ต้องรอแสงแดดอีกพรุ่งนี้ถึงจะดอกเท่านี้
อันนี้เป็นป่าฝ้ายนะครับ
ฝ้าย
พื้นที่ส่วนหนึ่งของ กลุ่มทอผ้านะครับ ที่ วิสาหกิจชุมชนกุศตรีพัฒนาบ้านโพเมืองนะครับ ก็จะไปนู่นนะครับมีพื้นที่ ปลูกฝ้ายนะครับตรงนี้จะเป็นคามนะครับแต่ว่าตอนนี้คามหมดแล้วครับก็จะตายเหลือแต่เมล็ดกำลังจะเอาเมล็ดนะครับ
แห้งแล้วค่ะ
ดูสิครับดอกนี้
นี่ก็ดอกใหญ่สวย
สวยมาก <laughs>
นี่ก็ดอกใหญ่ๆ เอาไว้สักแดดก่อนเดี๋ยวเก็บ มันจะได้ดอกใหญ่ถ้าโดนแดดมันก็จะปุยดอกใหญ่กว่านี้อีก
ฝ้ายจะต้องการแสงแดดนะครับ ยิ่งเจอแดดก็ยิ่งดอกยิ่งบานดอก นะครับ นู่นครับสีขาวเต็มเลยครับ
สีขาวเต็มข้างใน อันนี้จะเป็นเม็ดคาม
อันนี้เป็นเม็ดคาม
เม็ดคามเราเกี่ยวไปทำเอาเนื้อมันแล้ว มันก็เหลือไม่เยอะ เราก็เอาไว้ทำพันธุ์พวกนี้มัน
อันนี้นะครับจะเป็น ที่เห็นดำๆมันก็คือเม็ด
เม็ดคามนี้เราจะเอาอันนี้เราเก็บไว้จะเอาไปทำพันธุ์มันอันนี้
ก็คือเดี๋ยวหน้าฝนก็ค่อยลงคามอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
นี่เราไปทำ
ดูนะครับเม็ดเต็มเลยนะครับ
ฝ้ายเราก็ยังเก็บไม่เสร็จหน่อยยัง มันแดดตอนนี้ก็ สีน้ำตาลก็มีไม่ใช่ว่ามีแต่ที่โน่นสีน้ำตาลตรงนี้ก็
เราไปดูสีน้ำตาลกัน
มี แต่ว่าดอกเขาจะไม่ใหญ่เหมือน สีขาวสีน้ำตาล
ครับนี่คือสีน้ำตาลนะครับ
ดอกจะไม่ใหญ่เท่าสีขาว
อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ป้ารุ่นที่สองแล้ว
รุ่นที่สองต้นก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยเลยนะครับใบก็จะแห้งเลย
เริ่มไม่ค่อยสวยมันก็จะแห้งใบจะแห้งแล้ว รุ่นแรกจะดอกใหญ่กว่านี้อีกสวย รุ่นแรก นี่เป็นที่สองแล้วเป็นรุ่นที่สอง กำลังแตกยังเก็บไม่นั่นเลย ตอนออกใหม่ๆนี่โอ้ยเก็บได้เยอะ เพราะว่าเขาเต็มที่แล้วนี่มันจะเป็นดอกปลายมันแล้วนี่ นี่โดนแดดยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ปุยเลยไปตากแดดก็จะปุยจะใหญ่กว่านี้อีก
หลังจากเก็บฝ้ายนะครับตอนนี้ก็ จะนำมาแยกสี นะครับ ตอนนี้เต็ม ตะกร้ากระทอแล้วนะครับ เต็มมืออีกนะครับ นี่ครับฝ้าย
เดี๋ยวเรา
สวยเลย
จะมาแยกสีออก
โอ้ดอกสวยงามมากเลย
ดอก ขาวปุยเลย
ทีนี้เราก็จะมาแยก ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขียนฝ้าย
ที่เข็นฝ้าย ก็จะมาแยกสีออกทีนี้
โอ้
แยกสีขาวสีน้ำตาลออก
นะครับ นี่คือส่วนหนึ่ง
ยังเก็บไม่หมดนะคะนี่ ยังมีเยอะอยู่
นะฮะ ก็จะมานั่งแยก
มานั่งแยกอีกเก็บมาแล้วก็มานั่งแยก สี ขาวสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็แยกออกไว้ สีขาว แยกเสร็จแล้วเราก็เอาไปตาก
ก็เมื่อได้ฝ้ายที่ ตามต้องการนะครับเราแยกสีแยกอะไรเสร็จเราก็จะเอาไปตากแดดนะครับตากเพื่อที่จะไล่ความชื้นออก นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ตากแดดไล่ความชื้นออกเนี่ยมันก็จะไปเข็นยากมันจะติดจะเหนียวนะครับจะต้องให้โดนแดดแล้วให้ฟูขึ้นมากที่สุดนะครับแล้วค่อยมา สู่ขั้นตอนการ
กันอิ่วเก็บเม็ด
อิ่ว ดีดนะครับแล้วก็ล่อแล้วก็เข็น นะครับแล้วก็ย้อมสี แล้วก็นำไปสู่ถึงการทอผ้าเป็นผืนแล้วก็ไปแปรรูปต่อไปนะครับ กว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนนะครับ ขั้นตอนนะครับแต่ละขั้นตอนต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ มีใจรักด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เห็นผ้าเมตรหนึ่งดูเหมือนไม่มีคุณค่านะครับ เพราะว่าเราผลิตเราก็อยากจะให้คนใส่เนี่ย
ประทับใจ
ประทับใจนะครับ มี
ใส่และ
เล็งเห็นคุณค่าของสิ่งที่ คนทอได้ทำนะครับเพราะว่าทำด้วยใจจริงๆนะครับก็จะเป็นผ้าได้ผืนหนึ่งนะครับ
ทำด้วยใจ กว่าจะได้เป็นผืนเนี่ยทำโอ้
หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกกันว่าเครื่องจักรมีชีวิตนะครับ
เครื่องจักรมีชีวิต
<laughs> นะครับ บางทีราคาเอ๊ะทำไม
เครื่องจักรพูดได้
ราคาไม่เหมือนกับท้องตลาดนะครับเพราะว่าเราเป็นการทำเนี่ยทำมือทุกขั้นตอนนะครับแม้กระทั่งเนี่ยครับเก็บฝ้ายเสร็จ ใช่ว่าจะเอาไปทอได้เลยนะครับต้องมาแยก เศษไม้
เศษไม้ออก
เศษฝุ่นเศษอะไรออกนะครับ ก็จะได้แต่ละกิโลแต่ละกิโลนะครับ ต้องมาแยกทำความสะอาดออกนะครับ
ต้องมาดูให้เห็นกับตาเลยค่ะ
นะครับ อาติ้มเชิญชวนนะครับ
ต้องมาดูมาชม
มาที่ไหน
มาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโพเมืองเฮือนชูฮักโฮมสตังค่ะ
ไกลจากอำเภอเขมราฐไหมครับ
ก็ไม่ไกลค่ะ ห่างกันก็ประมาณสัก5 กิโลนี่แหละค่ะ
ถ้าทางอ้อมน่าจะ5
มา
กิโลแต่ถ้า มาทางตรงเส้นถนนคนเดินก็ประมาณ2 กิโล
2 กิโลค่ะ
2 กิโลนะครับก็คือเป็นเส้นเดียวกับถนนคนเดินเขมราฐเลยนะครับ
ถนนคนเดินเขมราฐ
ตรงมาอย่างเดียวครับก็จะมาเจอที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโพเมืองนะครับ ก็จะมาเห็นวิถีชีวิต
จะผ่านโรงแรมเรโขง
ครับผม นี่ครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ
แต่ละขั้นตอนต้องมาเก็บออกเม็ดที่ไม่สวยก็เก็บออก คัดออก คัดสีด้วย ทำยากมาดูเชิญชวนเลยมาดูกับตาเลย มาที่ถนนคนเดินแล้วก็เลยมาที่กลุ่มยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเราติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.